สวัสดีค่ะน้องเบอรี่ Kids-Dธรรมดีนะคะ วันน้องเบอรี่จะมาบอกวิธีการดูแลต้นกระบองเพชรนะคะ 1. การรดน้ำต้นไม้ต้นกระบองเพชรเนี่ยเราควรรดแบบเป็นประจำแต่ไม่มากเกินไป เมื่อต้นกระบองเพชรกำลังเติบโต แต่ให้รดน้ำน้อยเมื่อต้นกระบองเพชรอยู่ในช่วงพักตัวนะคะ 2. การเลือกกระถางเราควรเลือกกระถางที่ไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปเพราะจะทำให้ต้นกระบองเพชรเนี่ยมีความชุ่มชื้นในกระถางมากเกินไปนะคะ การให้แสงแดดเราควรวางแคคตัสที่ที่มีแสงแดดรำไร และส่องถึง 70% และไม่ควร เกิน 6 ชั่วโมงต่อวันนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าทุกคนจะดูแลต้นไม้ดีหรือไม่ดีถ้าทุกคนซื้อต้นไม้มา ขอให้ทุกคนเนี่ยดูแลต้นไม้ให้ดีนะคะ ถ้าสุดท้ายนี้น้องเบอรี่ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย